เราต้องทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ใช่ทำงานเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
จะมาทำงานเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วให้เขามาเอารัดเอาเปรียบคนทั้งชาติ
เออ
เสวยสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหม นะ
มันมีแนวความคิดว่าจะมาตั้งกฎฮาลาล
บริบท สิ่งรอบๆ
เอ
เราต้องมาตรวจสอบค่ะเราอยากรู้ว่างานน่ะมันไปถึงไหนแล้ว
อพวกมันหน้าด้านเนี่ย
ทำไมถึงไม่มีอะไรความคืบหน้าเลยคุณทำงานกันยังไงแล้วทำไมอิสลามมันถึงได้เติบโตขนาดนี้ เครื่องหมายฮาลาลก็ติดไปจาก หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ารายการเมื่อปีที่แล้วปีนี้ขึ้นมาจะเป็น สองแสน รายการแล้วเนี่ย ทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นง่ายดายขนาดนี้คะ มันทำอะไรกันอยู่เนี่ยทำอะไรกันอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาเข้ามาเขาก็เข้ามาแบบผิดกฎหมายไม่ได้ถูกกฎหมายเลย
ไม่กฎไม่ถูกกฎหมายไทย
จะเป็น จะเป็นธุรกิจหรือว่าจะเป็นศาสนาจะไปอยู่กรมการปกครองจะเป็นอะไรกันแน่เคลียร์ตัวเองให้ได้สิคะว่าคุณเป็นอะไร
เออ
แล้วคุณมาเรียกเก็บเงินอย่างเงี้ยคุณเป็นองค์กรศาสนาที่เรียกเก็บเงินอย่างนั้นเหรอมันถูกต้องเหรอคะศาสนาเรียกเก็บเงินอย่างเงี้ยถูกต้องเหรอคะ ศาสนาก็มีแต่เป็นที่พึ่งให้ประชาชน
อ่า ใช่
ทำให้ประชาชนนับถือแล้วสบายใจมีความสุขแต่อันนี้อะไรเราอยู่ด้วยขนาดเราไม่ใช่ศาสนาเขาอะเราไปอยู่แล้วยังอึดอัดใจแทนเลยอะ
เมตตาปราณี
แล้วก็มาบังคับมาขูดรีดมาเอา ขูดเลือดขูดเนื้อจากพวกเราอะเก็บเงินจากพวกเราไปอย่างเงี้ยอยากเก็บเงินอยากได้เงินก็ไปเก็บกับพวกคุณเองสิมาเก็บอะไรกับคนอื่นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้เต็มใจจะเสียเงินส่วนนี้นะคะ เงินส่วนเนี้ย มันไม่ใช่ว่าแค่หนึ่งรายการสองรายการมันเป็นแสนรายการเกือบสองแสนรายการแล้วที่คุณเก็บไปเนี่ย นะคะทุกอย่างเลยอ่ะแล้วคุณได้เงินปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านบาทเงินส่วนเนี้ยทำอะไรเอาไปไหนคุณให้คำตอบกับพวกเราไม่ได้เลย นานมาเป็นปีกี่ปีแล้วคุณก็ให้คำตอบไม่ได้คุณเคลียร์ตัวเองไม่ได้
แล้วยังโกหก
แล้วมันก็โกหกไปเรื่อยๆพอโกหกครั้งที่หนึ่งก็ครั้งที่สองครั้งที่สามไปเรื่อยๆไม่มีการหยุดเลย
พวกนี้มันหน้าด้าน
เขาว่าคุณหน้าด้านอ่ะมันจริงเหรอคะคุณหน้าด้านจริงๆเหรอ
เออ หน้าด้านหน้าด้าน
ขอแล้วขออีก
ใช่เหรอเขาหน้าด้านเหรออย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าด้านเหรอ
อ่าหน้าด้านหน้าทนพวกนี้
ด้านหน้าทน
ไม่ใช่ว่าเขาเขาเอาแต่ได้ใช่ไหมคะ
คอยแต่เอาอย่างเดียว
แขกดอยไง
อืมไปทำมาหากินนะกด
พวกเราทนไม่ไหวค่ะพวกเราต้องออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองเราก็มาตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยค่ะเรามีรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่งของเรานะคะ เรามาตามรัฐธรรมนูญเขาจะมาอยู่เหนือรัฐธรรมนูญของเราอ่ะมันไม่ถูกต้องมันไม่ได้มันไม่ถูกต้องเลยนะคะ พวกเราต้องรักษาสิทธิ์ของเราค่ะ เราเสียเปรียบเขามาเนี่ยตั้งกี่ปีมาแล้วคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องฮาลาลอย่างเดียวนะคะ คณะกรรมาธิการผู้บริโภคคะเราเป็นผู้บริโภคเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเลือกสินค้าได้แล้วคุณก็ต้องมีสินค้าให้เราเลือกสิคุณอยากขายของไหมคุณอยากขายของคุณก็ต้องมีของให้เราเลือกใช่ไหมคะแต่อันนี้คุณอย่ามามัดมือชกเรา นะคะ เก็บเงินเราไปเนี่ยเยอะแยะแล้วเอาไปใช้เอาไปทำอะไรเงินเอาไปคุณก็ไม่เสียภาษีนะคะคุณเป็นอะไรกันแน่ เป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจเขาก็เสียภาษีกันทั้งนั้นแหละ มันไม่มีใครที่จะได้อะไรฟรีๆหรอกมีแต่พวกคุณเนี่ยใช้สิทธิ์อะไรอ่ะ ถึงได้อยู่เหนือคนอื่นภาษีก็ไม่เสียเนี่ย มันอภิสิทธิ์มากใหญ่โตมากเลยใช่ไหมคะถึงไม่เสียภาษีคุณจะอ้างว่าคุณเป็นศาสนาศาสนาอะไรไปอยู่กรมการปกครอง ไปปกครองคนอื่นไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นน่ะใช้อำนาจปกครองคนอื่นอย่างเงี้ยคุณเป็นอะไรกันแน่คะคุณเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ คุณจะทำธุรกิจหรือว่าคุณจะไปอยู่กรมการปกครองหรือว่าคุณจะเป็นหน่วยงานทางศาสนาศาสนาคุณมีนักบวชหรือเปล่า
ไม่มี
ถูกต้อง
ไม่มีแล้วทำไมมาอยู่อย่างนี้ทำไมถึงมาบอกคนอื่นว่าคุณเป็นศาสนาคุณหลอกลวงหรือเปล่าคะอย่างเงี้ยเอาศาสนามาอ้างเพื่อที่จะทำมาหากินใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
เอาศาสนามาอ้างเพื่อที่จะไปปกครองคนอื่นอย่างนี้ใช่ไหม อย่าให้คนพุทธต้องลำบากไปมากกว่านี้เลยค่ะเราอะอยู่กับคุณน่ะเราไม่เคยคิดเลยนะว่าพวกคุณจะเป็นแบบนี้ เรามีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราอุตส่าห์เปิดใจอยู่กับคุณอย่างสงบสุขสันติแต่พวกคุณนะกลับไม่รู้จักพอเลยเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ
อ่า อ่าใช่
แล้วคุณก็ยังจะมาเอารัดเอาเปรียบพวกเรา อยากจะมาปกครองพวกเราอีกอ่ะ พอเราอยากให้คุณพอได้แล้วแล้วก็หยุดหยุดสิ่งที่คุณทำนะคะคุณยิ่งทำไปมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งผิดมากเท่านั้น
เดี๋ยวไม่มีแผ่นดินอยู่นะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไม่มีแผ่นดินจะอยู่